สบู่ไม่ได้ใช้ผมใช้แค่ยาสีฟัน ชีวิตสมถะกินข้าวมื้อละ สามสิบบาทค่ะ วันนี้ทางทีมงานจะพามาดูเรื่องราวของการใช้ชีวิตที่ติดดินของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ ซึ่งแม้ว่าฐานะจะดีแต่เขาไม่เคยใช้เงินสิ้นเปลืองเลย ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยก็กำลังเดือดกันพอสมควรแล้วค่ะ กรณีของบทบาททางการเมือง เราก็ได้เห็นผลงานกันบ้างแล้วนะคะสำหรับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ หรือว่าคุณเอกนั่นเอง เขาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีชื่อเสียง และก็เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนในยุคนี้ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และสิ้นสุดบทบาทนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ทำให้เขาต้องทำการยุบพรรคอนาคตใหม่ทิ้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ไม่นานเขาก็ตั้งคณะก้าวหน้าขึ้นมาใหม่ เพื่อสานต่อแนวความคิดของพรรคและนโยบายให้ได้รับความนิยมขึ้น โดยคุณเอกนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่เพียบพร้อมในหลายๆด้านมากๆเลยแล้วค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่น่าชื่นชมนั่นก็คือในเรื่องของการใช้เงินนั่นเอง ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเองเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะจะได้แจ้งว่ามีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก พันล้านบาท แต่ถึงเขาจะมีฐานะที่ดีเพียบพร้อมในการใช้ชีวิตในการใช้เงินเองนั้นเขาค่อนข้างมีสมรรถนะในการใช้ชีวิตมากๆเลยละค่ะ และเจ้าตัวออกมาเปิดใจให้ได้ฟัง นั่นก็คือเวลาอาบน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ใช้สบู่หรือว่ายาสระผมใดๆนะ สิ่งเดียวที่เขาใช้ก็คือยาสีฟันและแปรงสีฟัน อย่างอื่นไม่เคยใช้เลย ส่วนในเรื่องของการกินก็จะกินข้าวธรรมดา มื้อละแค่ สามสิบบาท ทำเอาพิธีกรที่ได้ยินเนี่ยถึงกับอึ้งกันไปเลยทีเดียวละค่ะ เพราะว่าระดับเศรษฐีแต่ดูใช้ชีวิตที่สมถะมากๆเลยละค่ะ